นิสัยสะท้อนพฤติกรรม อันนี้ภาษาอังกฤษพี่อ่านไม่ออกนะคะ นักพจนานุกรมชาวอังกฤษ ให้ข้อสังเกตได้ว่าห่วงโซ่แห่งนิสัยมักจะเล็กเกินกว่าที่เรารู้สึกได้ กว่าที่เราจะรู้สึกมันก็แข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกทำลายลงได้ พวกเราถูกขังอยู่ในการใช้รูปแบบความคิดบางอย่าง เชื่อฟังอยู่ในจิตใจของเรา นิสัยมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ เป็นทั้งผู้ได้รับใช้ที่ดีและนายที่เลวที่สุด เพราะนิสัยคือผลของการคิดจนติดเป็นนิสัย จึงสะท้อนพฤติกรรมส่วนใหญ่ของเรากลับมามันไม่อาศัยข้อมูลที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ และมันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นนักคิด หรือจะให้ดีกว่านั้นคือต้องเป็นผู้ริเริ่มในการคิดสร้างสรรค์ เพราะจะเป็นวิธีเดียวที่ยอมให้เหตุผลมีชัยชนะเหนือความคิดสะท้อนกลับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ เอ็ด รอส เปโรส อดีตประธานบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ ดาต้า ซิสเต็ม ซึ่งติดอันดับร่ำรวยที่สุดของคนหนึ่งในอเมริกา ได้ให้ความเห็นที่น่าใส่ใจสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เทียบกับความสามารถของมนุษย์ไว้ว่า เราสามารถจะเจียระไนข้อมูลที่ถูกต้องออกมาได้มากมาย แต่ผู้คนต้องคอยมอง วิเคราะห์ และตัดสินอยู่ตลอดเวลาว่าข้อมูลเกี่ยวข้องหรือไม่ เราต้องไม่เกิดความสับสนระหว่างข้อมูลกับปัญญาความรู้ ขณะที่เราก้าวเข้าสู่ยุคข้อมูล จำเป็นต้องใช้คนที่มีความสามารถในการ คนเราต้องเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เพื่อทำให้คนที่แข็งขันไว้มีความสามารถและมีประสิทธิภาพ ยังมีอยู่ต่อไป และเป็นที่ยอมรับกันว่าการศึกษาควรจะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องและยาวนานตลอดชีวิตของมนุษย์ เมื่อโลกเปลี่ยนไป การเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้น ก้าวให้ทันโลกทันเหตุการณ์เกิดขึ้นในแต่ละวัน และการเรียนรู้ทำได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย โทมัส คาร์ไลล์ นักปราชญ์ชาวสก็อตผู้ยิ่งใหญ่ได้ สรุปก็คือนะคะ ความรู้ที่พี่อ่านนะคะ สิ่งที่เราเข้าใจคือก็สอนให้เราคิดนะคะ เรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา หรือเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา ถ้าหากวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จนะคะ เราต้องมีความสุขตื่นเต้นกับการที่เรากำลังตั้งเป้าหมายทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ